สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ เรามา ทำที่แบบที่เราสัญญาไว้ เพราะถ้าเกิดใครได้ดูคลิป เอ่อ สรุป ep ที่ เจ็ดสิบ part หนึ่งนะครับ ก็จะรู้ว่าคลิปนี้ นัดกันไว้สองทุ่ม สรุปคลิปที่ สรุปดาฟักบูมตอนที่ เจ็ดสิบ part สองนะครับ ไปเริ่มกัน ผมขอย้ายตัวเองมาอยู่ขวาล่างนะครับ โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอได้แล้ว ย้ายตัวเองมาอยู่ขวาล่างแล้ว
ก็จะทำการบึ้มฐาน ขนาดเล็ก
โอเค ก็เดี๋ยวเราตามหา ep เจ็ดสิบ part สองแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ part หนึ่งที่เรา รีวิวกันไป part สอง part สอง part สองอยู่ไหน เดี๋ยวขอตามหา part สองแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เปิด ep มานะครับ เปิดเริ่มมาแล้ว โอเค เริ่ม เราก็จะตัดภาพมาอยู่ในลิฟต์นะครับ ฉากที่ไฟดับเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ไฟก็จะดับเหมือนตอน part หนึ่งเลยตอนก่อนที่มันจะตัดจบมันจะย้อนฉากมานะครับ และพวก cameraman ก็จะสอดส่องว่ามีอะไรไหม ก่อนที่ด้านบนเนี่ย หลังคาของลิฟต์นะครับ จะ ถูกระเบิด และและมี cameraman คนหนึ่งที่ตัวของเขาเนี่ยเป็นศพไปแล้วนะครับ ก่อนที่จะถูกโยนลงมาพร้อมกับมีระเบิดด้วย ตูม และมี Skibidi Toilet ตัวหนึ่งนะครับ ที่ใส่โม่งนะครับ ลงมานะครับ พร้อมกับมีน่าจะเป็นปืนกรดนะครับ แล้วได้ใช้แขนแมงมุมของมันเนี่ย แทงกลางอกไทกลางอกของ cameraman ไปตัวหนึ่งนะครับ แต่ cameraman ตัวนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นไรนะครับ ฝั่งพันธมิตรเนี่ยก็เลยได้ใช้ปืน stun gun นะครับ ยิงใส่ครับ แต่ว่าเจ้า Skibidi Toilet ตัวนั้นเนี่ยก็ไม่สะทกสะท้านเลย ก่อนที่ Dark Speaker Man นะครับ จะได้เอามีดนะครับสองเล่มยิงออกไปนะครับ ใส่เจ้าใส่ตาของเจ้า Skibidi Toilet ตัวนั้นนะครับทำให้มันเนี่ยตาบอดไปเลยนะครับ และ Cameraman เนี่ยที่ถูกแทงกลางอกเนี่ยก็ลุกขึ้นมานะครับก็จะลาก Skibidi Toilet ตัวนั้นเนี่ยลงไปพร้อมกันนะครับ แล้วก็ตุ้มระเบิดตายคู่ ลงลิฟต์ไปเลย ก่อนที่พี่คิริโตะเนี่ยจะเดินไปหยิบปืน ยิง เป็นปืนยิง ลูกดอกนะครับ ลูกดอกปลายแหลม ก่อนที่ลิฟต์เนี่ยเหมือนลิฟต์นะครับ มันเกิดความเสียหาย น่าจะถูกตัดสายนะครับทำให้พวกพันธมิตรพวกพันธมิตรเนี่ยจะต้องหนีขึ้นไปนะครับที่ชั้น ด้านบนนะครับ พอลิฟต์จะตกแล้ว Cameraman เนี่ยก็เกาะ Dark Speaker ขึ้นไปส่วนพี่คิริโตะเนี่ยก็กระโดดแล้วก็ปีนกำแพงขึ้นไปนะครับ Dark Speaker เนี่ยก็จะให้ความช่วยเหลือพี่คิริโตะแต่พี่คิริโตะเนี่ยเหมือนยังจะโกรธ Dark Speaker อยู่ก็เลยปัดมือของ Dark Speaker ทิ้งนะครับ และใช้ตัวเองเนี่ยปีนขึ้นไปแทน หลังจากนั้นนะครับ เราก็ได้เจอกับ ฐานด้านชั้นบนนะครับ ที่พวกเขาเนี่ยได้มานะครับ ซึ่งไฟมันดับและมีเจ้า Security Guard Skibidi Toilet เนี่ยอยู่เต็มเลยนะครับ พวกเขาเนี่ยเลยได้เปิดโหมด Night Vision นะครับ โหมดมองกลางคืน แต่อยู่ดีๆนะครับ ไฟเนี่ยมันก็ถูกเปิดทำให้พี่ Blue Suit Cameraman ของเราเนี่ยจะต้องรีบพาเพื่อนๆหนี โดยการ ปิดประตูที่ Security Guard Skibidi Toilet เนี่ยจะสามารถ บุกเข้ามาได้ และพวกเขาเนี่ยก็ไปซ่อนในห้องเก็บอุปกรณ์นะครับ ซึ่งขอย้อนไปแป๊บเดียวนะครับ ขอบอกก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะพวกอุปกรณ์ในห้องนี้มันมีอะไรบ้าง มันเป็นตอนเก่าๆทั้งนั้นเลย เริ่มมานะครับ เราจะเห็น ตัวเป็นผมไม่แน่ใจว่าคืออะไร นะครับ พี่บูสุดวิ่งก่อน เออพี่บูสุดเดี๋ยวบัง อย่างแรกก็คือตัวของของตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะเพราะผมขอข้ามไปนะครับ ส่วนมาที่ตู้ที่สองเราจะได้เห็นตัวของหูฟังนะครับ และอย่างที่สามเราจะเห็นตัวของ jetpack นะครับ เป็นกระเป๋าติด jetpack นะครับที่ เหมือนกับ พวกพันธมิตรเนี่ยจะเคยใส่มันมาแล้วนะครับ ก็คือพวก Cameraman ร่างระเบิดทิชชู่เนี่ยเขาจะใส่กระเป๋านี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย Point of View Cameraman เนี่ยก็ได้ทำการมองไปรอบๆนะครับ ซึ่ง อย่างแรกที่เราเห็นเลยนะครับ หลังจากที่เขามองเนี่ยก็คือมีด ตรงนี้ มีดซึ่งเป็นมีดที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ ค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยนะครับ และหอกซึ่งเป็นหอกที่ อัดอยู่ หอกที่ยาวนะครับ ซึ่ง Dark Speaker Man เนี่ยจะหยิบทั้งหอกและมีดอันนี้ไปใช้ในภายหลังนะครับ ตอนที่เขาจะสู้กับด็อกเตอร์นั่นเอง และเราจะได้เห็น อีกอย่างก็คือ เจ้าน้อง Strider Camera นะครับ ที่น้องมานอนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นตัวกล้องนะครับ ผมไม่รู้ว่าขาอยู่ไหน และนี่คือแขนของไอ้เจ้าตัว Strider Skibidi Toilet ที่เคยสู้กับ Titan ที วี Man ใน ep ที่ สี่สิบสี่ และมีดสีแดงๆที่เหมือนจะเคยแทงหน้าใครบางคนจนจอแตก ก็คือมีดของ Titan Speaker Man นะครับ ที่เอาไปแทงหน้า Titan ที วี Man จนจอแตกมานะครับ ก็ถูกเก็บไว้ และนี่คือโมเดล Jetpack นะครับ ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าใช่ปืนของ Titan Speaker Man ร่างแรก เพราะว่าปืนของ Titan Speaker Man ร่างแรกเนี่ย โอ้ย ปืนของ Titan Speaker Man โอ้ยแป๊บนึงนะครับ ปืนของ Titan Speaker Man ร่างแรกเนี่ย เขาจะอันใหญ่กว่านี้และเป็นสีเข้มๆนะครับ ดำๆเข้มๆ และด้านบน ใครจำได้ครับ แขนของ Titan Cameraman ที่ถูกชนขาดไปจาก Rocket Skibidi Toilet ตอนที่สู้กับ G-Man ครั้งแรก และลำโพงของ Titan Speaker Man ที่ถูก Titan ที วี Man ดึงออกไป ก็มาอยู่ในห้องนี้เหมือนกันนะครับ และกิด้ากดีกิด้ากิด้าโอแว่นของ Large Glasses Toilet นะครับ มีแค่นี้แหละอุปกรณ์ในห้อง และเราก็จะได้เจอกับเอกสารใบน่าจะเป็นใบลาออกที่ปู่วิทย์เซ็นให้ Astro Toilet นะครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยพยายามที่จะหักหลังหัวหน้า G-Man นั่นเอง ซึ่งไม่มีใครอ่านภาษานี้ออกครับ เพราะว่ามันเป็นภาษาดอมดอม yes yes ทำให้ไม่มีใครอ่านออกเลย ใช่ ดาฟักบูมก็ยังอ่านไม่ออก ไปต่อ นะครับ แล้วเราก็จะได้พบกับเอกสาร และมีคุณดาฟักบูม ดาฟักบูม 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 ซึ่งเป็นเอกสารนะครับที่เหมือนจะเป็นแลบนะครับที่อยู่ในอยู่ในการคุ้มครองของรัฐบาลโลกนะครับทำให้แลบเนี้ยสามารถทดลองอะไรก็ได้นะครับ ไม่ผิดและหนึ่งในนั้นก็คือคุณดาฟักบูมนะครับ ที่ตัวของเขาเนี่ยก็อยู่ใน อยู่เป็นผู้ทำงานในแลบนี้ด้วยนะครับ และเนี่ยไอสองไอเลขสองกับเลขเจ็ดนะครับ ผมรู้แค่ว่ามันเป็นปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า แต่ผมไม่แน่ใจว่าสองอ่ะมันคือเดือนหรือว่ามันคือวันนะครับ เพราะบางทีเนี่ยต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีแบบว่าเอา เดือนขึ้นก่อนวันอะไรอย่างเงี้ย ต่างประเทศเขาจะทำอย่างเงี้ยงั้นแต่ว่าผมขอนับแบบประเทศไทยนะครับ ก็คือวันที่สองเดือนเจ็ดนะครับ ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็จะมีเอกสารนะครับที่เป็น หน้าของพวกทีวีแมนนั่นเอง แล้ว พี่บูสูตรเนี่ยถึงกับงงเลยว่าทีวีแมนเอกสารทีวีแมนมาอยู่ที่นี่ได้ไง พี่บูสูตรเนี่ยอัพถูกจ้วงหลังและทุ่มลงไปโอ้โหเต็มๆเลยครับ และเราก็ได้พบกับ Dual Claw Skibidi Toilet ที่ได้รับการอัปเกรดหนวดของมันนะครับ และเพิ่มจอทีวีขึ้นมา เหมือนว่ามันเนี่ยจะถูก สั่งให้ทำงานอยู่ใน ห้องนี้นะครับ เป็นการวิจัยนะครับ แล้วมันก็ได้ฉายแสงทีวี และก็หน้าจอของคิริโตะเนี่ยก็จะขึ้นคำว่าฆ่าตัวเองซะ จากแสงสีแดงนั่นเองนะครับ แล้วพวกแล้วพี่เล คิริโตะเนี่ยก็พยายามที่จะถอดหัวตัวเองนะครับ แล้วพี่ดาร์คสปิเกอร์แมนเนี่ยที่เผ่าพันธุ์สปิเกอร์แมนเขาไม่มีตาเนี่ยก็พี่ดาร์คสปิเกอร์แมนก็เลยเอาตัวมาบังไว้นะครับ พี่คิริโตะเนี่ยก็เลยฉวยโอกาสเอาเลนส์กรองแสงมาใส่ แล้วแล้วจากนั้นพี่คาเมล่าแมนคนนั้นก็ตายนะครับ แล้วพี่คิริโตะก็ปาไปครับเรียบร้อยทีวีแตกโป้ง โป้งตาบอด สาดเสียงใส่เรียบร้อยตาย เอ้ยยังไม่ตายเหรอ นี่แทง อีกรอบหนึ่ง โอเค แล้วพี่คิริโตะเนี่ยก็จะไปหยิบอุปกรณ์ของพี่บรูซูสคาเมล่าแมนนะครับ มาบรูซูสนอนไปอยู่ตรงนี้ พี่ดาร์คสปิเกอร์แมนก็จะไปหยิบหอกกับมีดมานะครับ ส่วนพี่คิริโตะเนี่ยก็จะหยิบ หูฟังครับ แล้วก็หยิบกระเป๋า jetpack มาให้ตัวเองบินได้ ใส่เข้าไป โอเค ก่อนที่พี่คิริโตะจะเปิดประตูนะครับ โอเค แล้วพวกเขาเนี่ยก็จะบินไป เพื่อจะไปตามล่าปู่วิกนั่นเอง และมันก็จะตัดจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ อี พี นี้ โอเค งั้นถ้ามันตัดจบก็ไม่มีอะไรนะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ อยากจะให้ผมทำคลิป อี พี อะไรสรุปอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ